วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการ stroke เห็นไหมครับ คุณก็จะเห็น stroke สีที่3เนี่ยอยู่ด้านนอกสุด แล้วก็ถูก stroke สีแรกก็ถูก fill สีดำเนี่ย ทับหรือว่าบังอยู่ พบกับผมอาจารย์แป๊ะในฟอร์มสุดยอดเช่นเคย ถ้าคุณเป็นมือใหม่ในการใช้โปรแกรม Illustrator เนี่ย คุณก็จะเจอปัญหาในการทำขอบตัวหนังสือ แบบนี้นะครับ คุณก็จะไปปรับใช่ไหมครับ ปรับที่ค่า stroke ตรงนี้นะครับ คลิกแล้วก็เลือกสีที่เราจะ stroke ไว้สีขาว แล้วก็เลือกขนาด สมมติว่าเลือก 100 ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น สีขาวเนี่ยมันก็จะบาน แต่ว่าเวลามันบานเนี่ยมันก็จะไปทับ เนื้อซึ่งเป็นสีดำทำให้เรามองไม่เห็นเนื้อหรือว่าค่าสี fill วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการ stroke เอาสัก3ชั้นด้วยกัน ลำดับแรกคุณก็จะต้องไป ตั้งค่า fill กับ stroke เนี่ยให้เป็น none ให้หมดก่อน นะครับ มีการพิมพ์แล้วนะ แต่ว่าไม่เห็นเพราะว่าค่า fill stroke เนี่ยมันเป็น none อยู่ จากนั้นก็ไปเรียกหน้าต่าง Appearance ขึ้นมานะครับ อยู่ตรงนี้นะ ถ้าไม่เห็นก็อยู่ที่คำสั่ง Windows แล้วก็ Appearance ตรงนี้นะครับ คลิก มาแล้วนี่คือหน้าต่าง Appearance นะครับ ดึงออกมาหน่อย อันนี้ซ่อนไป ที่ต่าง Appearance เนี่ยนะครับ อันนี้คือ Character คือสิ่งที่เราพิมพ์ขึ้นมานะครับ ก็ให้คุณไปที่ปุ่ม 3 ขีดตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ เลือกคำสั่ง Add Fill ปุ๊บคลิก เวลา Add Fill เนี่ยนะครับเขาก็จะแถม stroke มาด้วยนะมีของแถมนะ เขาจะ fill สีดำให้ ตามค่า fill ที่เราตั้งเอาไว้ ลองดูนะครับตรงนี้ผมจะ stroke ขาวก็คลิกที่ตัวสีปุ๊บ เราก็ เลือกนะครับ เลือกสีขาว ปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็เลือกเบอร์เป็น 100คุณอาจจะบอกว่าก็เหมือนเดิมใช่ แต่ทีนี้เนื่องจากมันเป็นการ fill stroke ในหน้าต่าง Appearance คุณสามารถที่จะลากตัว stroke นี่ครับให้มันลงมาอยู่ข้างล่าง ต่ำกว่าคำว่า Character แล้วก็ปล่อยมือ นะครับ คุณก็จะเห็นว่า สีขาวเนี่ยมันไปอยู่ข้างหลังตัวหนังสือแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าคุณอยากจะได้อีกสักสีหนึ่งนะครับ ผมนำเสนออย่างนี้นะ เอา stroke เนี่ยลากไปวางตรงเครื่องหมายบวก ข้างล่างนี่นะปึ๊บ ลากแล้วก็วางปล่อยมือนะครับ คุณก็จะได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนสีให้เขาสมมติว่าเป็นสีแดง คำถามทำไมมองไม่เห็น ใส่สีให้แล้ว คำตอบเพราะว่าค่า stroke เนี่ยมันเป็น100เท่ากัน คุณก็ต้องปรับค่า stroke ชิ้นล่างนี่นะครับให้มันมีมากกว่า100เช่นผมจะใส่สัก200 Enter เห็นไหมครับคุณก็จะเห็น stroke สีที่3เนี่ยนะครับอยู่ด้านนอกสุดแล้วก็ถูก stroke สีแรกก็ถูก fill สีดำเนี่ย ทับหรือว่าบังอยู่ คุณก็สามารถสร้างชั้นของ stroke ได้มากขึ้นเรื่อยๆโดยการสำเนาแล้วก็เพิ่มขนาด